ค่าเอนไซม์กล้ามเนื้อสูง ดูแลตัวเองแบบไหน
อันดับแรกผมไม่รู้อายุผู้ถาม ก็ไม่มั่นใจว่าเอนไซม์กล้ามเนื้อตัวไหน แต่ถ้าเป็นเอนไซม์กล้ามเนื้อสูงมีความเกี่ยวข้องเอียงไปทางกล้ามเนื้อหัวใจ อันดับแรกเพื่อความปลอดภัยก็ไป ตรวจหัวใจก่อน ว่าคุณมีโรคหัวใจไหม มีเส้นเลือดหัวใจตีบไหม มีอะไรไหม โดยเฉพาะผู้สูงอายุนี่เป็นโรคอันดับต้นๆอยู่แล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือเส้นเลือดหัวใจตีบมันไม่ใช่ผู้สูงอายุแล้วไง สี่สิบ กว่าก็เป็นแล้วก็มี บางคนยังไม่ สี่สิบ ใกล้ๆ สี่สิบ เป็นแล้วก็มี เอาไปตรวจให้สบายใจก่อน แล้วก็บางครั้งเนี่ยการที่เราออกกำลังกายมากเกิน หักโหมเกิน วันก่อนที่จะไปตรวจเลือด เรากินยาแก้อักเสบเข้าไป กินยาที่มีผลต่อตับ กินพาราเซตามอล กินอาหารที่มีสารกันบูด ผงชูรสเยอะ หรือเราเป็นหวัดนิดนึง ไม่สบายอยู่นิดนึง พวกนี้มันทำให้ค่าเอนไซม์ตับขึ้นได้หมด ความผิดปกติเหล่านี้ที่เกิดขึ้น ผมแยกนะ เอนไซม์กล้ามเนื้อ เอนไซม์ตับ ถ้าเป็นเอนไซม์กล้ามเนื้อ ก็ไปตรวจก่อนให้แน่ใจว่าไม่ใช่โรคหัวใจ ถ้าเป็นเอนไซม์ตับก็ไล่อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าคุณไม่มีปัญหาโรคหัวใจตับเนี่ย อีกสักอาทิตย์ สองอาทิตย์ สามอาทิตย์ไปตรวจซ้ำ เมื่อภาวะที่ไปก่อกวนการทำงานของตับ อย่างที่เราไล่ให้ฟังวันนี้ คุณจะพบว่าค่าตับมันก็ดีขึ้น อันนี้ตอบรวม สองอันเลยนะ